เหนือกาลเวลา ปาฏิหาริย์แห่งหลวงปู่สวง กลางผืนดินอีสานอันแห้งแล้ง มีเรื่องเล่าขานถึง พระเถระผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งกาลเวลาไม่อาจแตะต้องได้ หลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริ เคยกล่าวถึงหลวงปู่สวงว่า ข้าพเจ้ารู้จักท่านมาหลายสิบปี แต่ไม่เคยเห็นท่านเปลี่ยนแปลงเลย ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย คำกล่าวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าธรรมดา เพราะมีผู้คนมากมายที่เคยพบหลวงปู่สวง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านเหมือนเดิมเสมอ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ยืนยันถึงความลี้ลับนี้ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ท่านไปพบภาพถ่ายเก่าแก่ของหลวงปู่สวงที่ถูกถ่ายไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อนำภาพนั้นมาเทียบกับหลวงปู่ในปัจจุบัน พวกเขาต้องตกตะลึง เพราะท่านดูเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีริ้วรอยแห่งวัย ไม่มีความชรา หรือแม้แต่ความอ่อนล้าของร่างกาย บางคนเล่าว่าท่านสามารถเดินทางได้รวดเร็วเกินสามัญ เดี๋ยวอยู่ที่เขาพนมรุ้ง เดี๋ยวไปโผล่ที่ชายแดนกัมพูชา และไม่นานก็มีผู้พบเห็นท่านที่วัดอีกแห่ง ราวกับกาลเวลาไม่มีผลต่อท่าน หลวงปู่สวงท่านเป็นใครกันแน่ นี่คือคำถามที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนมากมาย สำหรับชาวบ้านท่านคือผู้วิเศษที่มาช่วยเหลือคนทุกข์ยาก สำหรับพระภิกษุด้วยกัน ท่านคืออริยสงฆ์ผู้เข้าถึงธรรมขั้นสูงสุด และสำหรับบางคนท่านคือบุคคลเหนือกาลเวลา ผู้ซึ่งไม่เคยแก่ ไม่เคยเจ็บ และยังคงอยู่เพื่อโปรดสัตว์เสมอ เรื่องราวของหลวงปู่สรวงยังคงเป็นปริศนา และอาจไม่มีวันถูกไขจนกระจ่าง เรื่องราวของหลวงปู่สรวงยังคงเป็นที่กล่าวขาน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้วิเศษอริยสงฆ์หรือบุคคลที่อยู่เหนือกาลเวลา สิ่งที่แน่ชัดคือ ท่านดำรงอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ยึดติดกับวัตถุ ไม่สะสมสิ่งใด และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ดุจสายลมที่พัดผ่านโลกโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ บางครั้ง สิ่งสำคัญอาจไม่ใช่การหาคำตอบว่าท่านเป็นใคร แต่คือการเข้าใจว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากท่าน คุณค่า